สวัสดีช่วงเช้าๆครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่องเกษตรผสมผสานปฐมพรชาแนลนะครับ วันนี้ก็ฟักทองเราก็ได้ลง ปลูกลงดินไปแล้ว34วันนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่า34วัน ฟักทองพันธุ์ข้าวตอกนี่เขา มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ก็มาติดตามไปด้วยกันนะครับตอนนี้ผมกำลังให้น้ำอยู่นะครับ มาอัปเดตไปพร้อมๆกันนะครับ ฟักทอง 34-35 วันนี่ครับ เขาก็จะมีเถา ยาวออกไปนะครับ เขาก็จะได้เป็น มาดูกันนะครับ มีกี่ข้อนะครับ ข้อ นะครับ ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อนะครับ ในเมื่อฟักทองเขามีเถามี แทงใบมาเป็น6ข้อนะครับเขาก็จะมี นี่แหละครับ ช่อตัวเมียนะครับ ช่อตัวเมียก็คือจะมีลูกนะครับมีลูกกลมๆอยู่นั่นนะครับ ส่วน ช่อตัวผู้นะครับก็ดูง่ายนะครับก็ช่อตัวผู้นะครับ เขาก็จะไม่มีลูกนะครับเขาก็จะเป็นช่อดอกมาเฉยๆนะครับ นี่คือการ เปลี่ยนไปนะครับ ฟักทองพันธุ์ข้าวตอก34วันนะครับ เขาก็จะมี ช่อดอกตัวเมียออกมานะครับ คือเขาได้6ข้อแล้วนะครับ เขาก็จะมีช่อดอกตัวเมียออกมานะครับ นี่ตัวนี้คือ ช่อดอกตัวผู้นะครับ ตัวนี้นะครับ เล็กๆนะครับเขายังไม่โตนะครับ เขาก็จะค่อยๆนะครับ นี่อย่างตัวนี้ก็ออกมาแล้วครับเป็นตัวเมียนะครับ เขาก็จะออกมา ทุกยอดนะครับ คือการเปลี่ยนไปของฟักทอง34วันนะครับเถาเขาก็จะยาวออกไปนะครับ แต่เขาก็จะมีลูก ช่อตัวเมียออกมาอย่างนี้นะครับลูกกลมๆนี่แหละครับสังเกตได้ง่ายๆนะครับ ตอนนี้เราก็ยังมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่เพราะเขายังไม่โตนะครับ อีก 2-3 วันนะครับ ผมก็จะได้ให้ปุ๋ยเร่ง ให้ปุ๋ยทางดินนะครับ เพื่อที่จะเร่งให้เขา ออกดอกนะครับ ส่วนตอนนี้เราให้ฮอร์โมนไปแล้ว ใน2 วันนะครับ เราก็ให้เว้นระยะนิดนึง นะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับ หลังจากฟักทองที่เราได้ ปลูกลงดินไปแล้ว 34 วันนะครับ แต่ละยอดเขาก็จะมีลูกเล็กๆออกมานะครับ อันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะ เพราะเขามีออกมาเราก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ การให้น้ำช่วงนี้เราก็ ให้ ทีๆหน่อยเราเพื่อที่จะให้เขา เร่งใบลำต้นเขาแข็งแรงนะครับ แต่ไม่ให้เยอะนะครับ ให้ เขาได้มีความชุ่มชื้น มีความชุ่มชื้นตลอดนะครับ จะได้เติบโตต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราให้เยอะไปนะครับฟักทองเขาก็จะเหลือง เพราะฟักทองนี้เขาก็ไม่ค่อยชอบความแฉะนะครับ แต่ให้มีความชื้นแต่ไม่ให้แฉะนะครับ ฝั่งนี้เขายังไม่ออกนะครับเขายังไม่มีลูกออกนะครับ เพราะ เขาสมบูรณ์ตัวนี้นะครับ ใบเขาสมบูรณ์มากนะครับ เขาก็เลยก็ยังไม่มี ช่อตัวเมียออกมานะครับ ครับขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจผมนะครับ การ ดูแลฟักทองการปลูกฟักทองพันธุ์ข้าวตอกนะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ทั้งเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กด ติดตามเป็นกำลังใจนะ Subscribe นะครับ และก็กดกระดิ่งดำนะครับ เพื่อที่ได้ ดูวิธีการดูแลฟักทองของผม ในคลิปต่อไปนะครับ และเพื่อนเก่าก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กด ไลค์ และคอมเมนต์ไว้นะครับ เราก็จะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ครับคลิปนี้นะครับก็ เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ ฟักทองพันข้าวตอก34วัน ก็จะมีช่อตัวเมีย ออกมา คือเขาได้6ข้อนะครับ ก็ฝากไปแค่นี้ก่อน พบกันคลิปหน้านะครับคงจะได้ ใส่ปุ๋ยกันนะครับตอนนี้ครับ คลิปหน้าคลิปนี้ ก็ไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม